สมบัติเมทะนีแสดงเป็นพระเอกหนังเรื่องแรกจากหนัง 16 มม.ภาคสดๆเรื่อง รุ้งเพชร ออกฉายเมื่อปี 2504 จากนั้นชื่อของพระเอกสมบัติเมทะนีก็เป็นพระเอกติดต่อกันเรื่อยมา ส่วนสรพงศ์ ชาตรีนั้นแสดงเป็นพระเอกเรื่องแรกเมื่อปี 2514 จากหนังเรื่อง มันมากับความมืด จากปี 2504 แล้วก็จากปี 2514 สมบัติเมทะนีก็ยังคงแสดงเป็นพระเอก ในขณะที่สรพงศ์ ชาตรีก็เป็นพระเอกน้องใหม่เช่นเดียวกัน แต่กว่าที่คนทั้งสองจะมีโอกาสมาแสดงประกบกันเป็นครั้งแรกนั้น ก็ปาเข้าไปปี 2019 ครับ และนี่ก็คือเรื่องแรกที่ปรากฏชื่อสองพระเอกสมบัติและสรพงษ์โคจรมาพบกัน จากหนังของคุณวิจิตรคุณาวุฒิในเรื่อง ป่ากามเทพ เข้าฉายเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2519
ปลูกใหม่600,000ไม่หนี ค่าประกันไม่คุ้ม มีอะไรให้ช่วยไหม สงสารเด็กหอ คงหนีไฟกระเจิง ไม่รู้จะขนของกันทันหรือเปล่า กาแฟแกจะมาเคลียร์ อ๋อ เป็น <laughs> อะไรกันไปหมด ไม่พูดไม่จา เดี๋ยว คุณกำลังจะแย้งใช่ไหมว่าทำไมผมไม่ถามเคลียร์ เรื่องอย่างนี้เราจะเปิดปากผู้หญิงให้พูดความจริง ยาก
อะไรที่คุณสดมอยากรู้
คุณรักเคลียร์ใช่ไหม
ถ้าผมไม่ตอบล่ะ
คุณคงไม่โง่อย่างนั้นหรอกนะจำไว้สิเวลานี้เคลียร์อยู่ในปกครองของผม หางเสือชีวิตอยู่ในมือผมผมหันซ้ายพิฆาตขวาและหันขวาพิฆาตซ้าย สบายมาก ว่าไงครับ
ก็ได้ ครับผมรัก
แล้วเคลียร์เขารักคุณหรือเปล่า
เคยบอกผมว่ารัก
คนอย่างผม ถึงเลวก็เลวอย่างราชสีห์ไม่ใช่เลวอย่างหมาจิ้งจอก ผมไปหาเขา ก็เพื่อจะตกลงกันเรื่องเคลียร์ ผมรู้เขาเอาตัวเคลียร์ไปจากที่เนี่ยเพื่ออะไร รู้กันบ้างไหม ก็เพื่อจะเอาไปล่อคุณไว้นะสิคุณจะได้ไม่แหกคอกหนีมาหาเคลียร์ที่นี่มาลับหูลับตา คนอย่างลำพร เขาทำอะไรต้องมีแผนตลอดเวลาแม้กระทั่งนอนกับผัวก็วางแผน
แล้วนี่คุณสดมจะจัดการยังไงต่อไป
จัดยังไง ผมจัดการอะไรได้ ก็เขาเป็นเมียคุณ
และนี่ก็คือเรื่องที่สองนะครับที่สรพงศ์ ชาตรีนั้นได้แสดงประกบกับสมบัติเมทะนีหนังชื่อเรื่องว่าลุย ออกฉายเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2520 ส่วนเรื่องที่3ก็คือแม่ปลาช่อน สมบัติเมทะนีสรพงศ์ ชาตรี ออกฉายวันที่ 11 มิถุนายน 2520 ส่วนเรื่องที่ 4 ก็คือไอ้ควายเหล็ก สมบัติเมทะนี สรพงศ์ ชาตรี ออกฉายเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม ปี 2520 และเรื่องที่ 5 ก็คือเจ้าพ่อเจ็ดคุก
คุณไปทำเขาทำไม ก็รู้อยู่แล้วผมต้องไปล้างแค้นด้วยกัน แล้วคุณรู้ไหมมันทำอะไรผมไว้ ผมจะไปรู้คุณเหรอ มันฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าเมียผมคุณจะป้องกันมันอีกเหรอ ขอโทษทีเถอะ ผมเข้าใจผิดนะมันอะไรกันดีอะ ยังเหลืออีกคนไอ้เสือชิดมือปืนด้ามทอง ผมต้องฆ่ามันให้ได้ ไอ้มิ่งบอกว่าอยู่ทางเหนือ ก็ทางเดียวกับผมมาสิ ไอ้ปาวาอยู่ทางนั้น ไอ้มิ่งบอกว่าเพื่อนกัน ทางขึ้นเหนือได้ครับ ไปหาพลินจำลอง
แต่ว่าในยุคที่สรพงศ์ ชาตรีนั้นยังแสดงเป็นตัวประกอบในหนัง 16 มม.นะครับ ก็เคยมีโอกาสพบกับสมบัติเมธานีอยู่ด้วยหนึ่งฉากนะครับ
ว่าไงต่อย เอาเงินค่าไถ่ 200,000 บาทมาหรือเปล่า
ในฉากหนังเรื่อง
หาเงินมา
ต้อยติ่ง
200,000
ที่ออกฉายในปี
อย่าขยับ ก็ไปหามา
2512เรื่องนี้แหละครับ
เงินตั้ง200,000 บาท ใครที่ไหนจะยอมเอามาแลกกับตัวฉัน แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวผัดไทยจะมีค่าตัวสูงขนาดนั้นเชียวเหรอ พอกันที ไม่ต้องมาช่วยฉัน
เดี๋ยว ของให้ไอ้เข่งไม่ได้พูดสักหน่อยเถอะนะต้อยติ่งเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นครั้งนี้ต้อยติ่งจะไปโกรธคุณต่อยมันไม่ถูกต้องโทษคุณงามตากับไอ้เที่ยวนู่นมันสมคบกันไอ้เข่งคนนี้เป็นพยานให้คุณต่อยเขารักเธอจริงพอรู้ข่าวก็เป็นเดือดเป็นแค้นแล้วก็ให้ฉันพามาช่วยเธอที่นี่ยังไงอ่ะ
พอ
เข่งจะพูดอะไร ก็ไม่มีใครเขาชื่นชม อย่าลืมเราเป็นคนชั้นต่ำ พวกเขามันผู้ลากมากดี ไหนจะมาสนใจพวกเรา ที่มาเนี่ยก็คงจะมาช่วยคนงามตา
ก็ได้เข่งพูดถูกแล้ว เธอไม่ต้องไปว่าเขาเพราะถ้าไม่มีเข่งฉันก็ไม่รู้ว่าจะไปตามหาเธอที่ไหนตั้งแต่เธอหายตัวออกไป ทุกคนในบ้านก็เป็นห่วงเธอ เพื่อนที่จอหอก็บอกว่าเธอไม่ได้กลับไปหาคุณตาของเธอ เธอรู้หรือยังล่ะว่าใครเป็นห่วงเธอ
ใครห่วงใครฉันไม่รู้ ไม่ต้องช่วยฉัน
แต่ผมจะช่วย เพื่อให้เธอเข้าใจในตัวฉันด้วยสองมือเปล่าๆว่าไงตกลงไหม ต้อยติ่งจะได้รู้ว่าฉันรักเธอเดี๋ยวฮะ มึงไม่รอดแน่เดี๋ยวตำรวจก็แห่กันมาจับ อ๋อ
ลุงเดช
ลุงเดช มึงหยุดตายมึงสิตายใครวะ ฉันกำนันมั่นนั่นต้อยติ่งหลานฉันรู้ยังว่ามาทำไม
คุณตา
อ๋อนึกว่าใครคุณตาเหรอ คงจะเอาเงินมาไถ่นางต้อยติ่งนะอย่านะคุณตา ถอยไปเถอะครับ <laughs> กูไม่ถอย แล้วกูก็ไม่มาไถ่ตัวนางต้อยติ่งแต่กูจะเอาลูกปืนแจกให้มึงไง <laughs> ก็ลองดูถ้าแกยิงไอ้นี่ตาย
นี่เนี่ย
ไอ้เข่ง ถีมัน ไม่ดีกูจะได้ไม่ต้องเหนื่อยให้มนุษย์โลกพระจันทร์มันซัดแทน แล้วก็นั่งดูมันเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย อุ้ย